สวัสดีครับ กับผมนายศิริวัฒน์รักสกุล ผู้อำนวยการวิทยาลัยการอาชีพบางแก้ว ประธานคณะกรรมการบริหารศูนย์บ่มเพาะผู้ประกอบการอาชีวศึกษา วิทยาลัยการอาชีพบางแก้ว มีความตระหนักและกำหนดแนวทางการขับเคลื่อนศูนย์บ่มเพาะผู้ประกอบการอาชีวศึกษาของสถานศึกษา ให้มีผลสัมฤทธิ์ที่มีประสิทธิภาพในการพัฒนาผู้เรียนให้มีความพร้อมในการเป็นผู้ประกอบการ ถือเป็นภารกิจสำคัญของวิทยาลัย โดยเฉพาะอย่างยิ่งในยุคของเศรษฐกิจและสังคมการแข่งขันในปัจจุบัน และการตลาดที่มีการแข่งขันสูง และมีการเปลี่ยนแปลงอย่างรวดเร็ว กระผมในฐานะของผู้บริหารสถานศึกษา มีความตระหนักเป็นอย่างยิ่งถึงบทบาทของศูนย์บ่มเพาะที่จะเป็นตัวเชื่อมแล้วมีการขับเคลื่อนการฝึกทักษะให้กับนักเรียนนักศึกษา ได้ฝึกการคิดการวิเคราะห์ การลงมือปฏิบัติ ในการเป็นผู้ประกอบการอย่างแท้จริง ซึ่งในปีที่ผ่านมากระผมถือว่าการดำเนินงานของศูนย์บ่มเพาะของวิทยาลัยดำเนินการได้สำเร็จผล ซึ่งได้กำหนดแนวทางการขับเคลื่อนศูนย์บ่มเพาะหรือธุรกิจได้สามหลักด้วยกันได้แก่ หนึ่ง พัฒนาองค์ความรู้ทักษะของการเป็นผู้ประกอบการให้กับนักเรียนนักศึกษา โดยผ่านช่องทางการอบรม การสัมมนา และผู้เรียนได้นำความรู้จากการศึกษาดูงาน แหล่งเรียนรู้ธุรกิจที่สอดคล้องกับธุรกิจที่ได้เขียนไว้ มาเป็นแนวทางในการสนับสนุนและลงมือประกอบธุรกิจจริง ซึ่งทำให้ผู้เรียนมองเห็นแนวทางในการสร้างรายได้ระหว่างเรียน และหลังสำเร็จการศึกษา สอง การจัดทำธุรกิจจำลองเพื่อให้นักเรียนได้ฝึกบริหารจัดการธุรกิจของตนเอง ได้รู้ถึงขั้นตอนการผลิต การทำการตลาด การบริการลูกค้า และการบริหารต้นทุนให้อยู่ในกรอบ สาม การบูรณาการกับหลักสูตรและสถานประกอบการ เพื่อให้นักเรียนนักศึกษาได้เห็นภาพจริงในการบริหารธุรกิจจริงๆ เพื่อเชื่อมโยงกับเครือข่ายของการดำเนินงานทั้งหมด ได้เห็นสภาพจริงจากภายนอกว่าในเครือข่ายนั้นเขามีการบริหารจัดการธุรกิจอย่างไร ซึ่งในหลักสำคัญที่สุดแล้ว คือการส่งเสริมให้นักเรียนนักศึกษาได้เรียนรู้อย่างแท้จริง โดยที่จะไม่ให้ศูนย์บ่มเพาะเป็นเพียงแค่สถานที่ฝึกงาน แต่จะให้เป็นสถานที่ฝึกประสบการณ์ให้กับนักเรียนนักศึกษา ได้เป็นเจ้าของธุรกิจในอนาคต ขอบคุณครับ